สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป แล้วได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้าสู่ช่วง Pick a card ในหัวข้อ อดีตชาติของคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเราเลือกมาหนึ่งใบจากหนึ่งทางซ้าย สองตรงกลาง และสามใบทางขวาสุดนะคะ พร้อมหรือยัง แล้วเรามาดูกันว่าอดีตชาติของผู้ที่เลือกหมายเลขต่างๆ เกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรามาดูกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ ว่าอดีตชาติของผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ จะมีความอดีตชาติเกี่ยวข้องกับ วัฒนธรรมอียิปต์ค่ะ หรือสถานที่ที่เกี่ยวกับอียิปต์นะคะ ดังนั้นแล้วในอดีตชาติของคุณเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับอียิปต์ ทั้งนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วยนะ การปฏิบัตินะคะ บางทีความเชื่อบางอย่างคุณอาจจะชอบศึกษาเกี่ยวกับ โบราณสถานของอียิปต์ประวัติศาสตร์เทพของอียิปต์แบบนี้ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่ง คุณลองมองดูรอบๆข้างซิ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ บูชาเทพเจ้าในทางฝั่งอียิปต์ มีความเชื่อว่า เทพแห่งดวงอาทิตย์ พลังธรรมชาติทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สรรพสัตว์ แมว หรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ย ทุกอย่างเป็นพลังงานเป็นธรรมชาตินะคะ และอีกทั้งเนี่ยคุณยังมีความเฉลียวฉลาด มีวัฒนธรรม อะไรที่บางทีแนวหัวคิดของคุณเนี่ยไม่เหมือนกับคนอื่น จะเป็นในด้านทางสไตล์ทางชาว ตะวันออกกลางนะคะ อียิปต์แบบนี้มากกว่านะ คุณจะชอบดูหนังแนวมัมมี่หรือเปล่า แบบนี้นะ อ่ะ เรามาดูกันต่อ นะคะ ว่านอกจากทางอียิปต์แล้ว คุณยังมีเรื่องอะไรอีก ความที่เกี่ยวกับอียิปต์นะคะ บางทีอาจจะมีลูกปัดก็ได้นะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับอียิปต์เนี่ย ก็มันมีความเป็นไปได้ด้วยนะคะว่าในอดีตคุณเคยเกิดเป็นคนที่มีทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับอียิปต์ แต่ว่าจิตวิญญาณของคุณมีความรู้สึกว่า ถูกได้รับการทารุณ การทรมานมาจากการที่แบบถูกกดขี่ ถูกทำร้ายแบบนี้นะคะ ต้องลอง ดูว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่ดีนะ คุณก็ ค่อยๆหาต้นเหตุดูนะคะ ว่ามันเกิดจากมุมไหนที่เกี่ยวข้องกับทางอียิปต์แล้ว ไม่โอเคนะคะอ่ะใบต่อมานะคะ ว้าว เกี่ยวข้องกับคำสาบานนะ คำสาปคำสาบานนะคะ หากคุณเคยอยู่ทางประเทศอียิปต์คุณอาจจะเคยแบบว่าให้ร่วมสัตย์สาบานกับใคร สักคนหนึ่งหรือวัฒนธรรมบางอย่างของทางอียิปต์นะคะ ที่จะต้องมีการเกี่ยวข้องกับคำสาบานคำสาป การให้สัตย์ปฏิญาณเนาะดังนั้นแล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ชีวิตนี้ของคุณนะคะ ทำอะไรแล้วรู้สึกถูกติดขัดมีปัญหาคู่ไม่มี หรือว่าทำแล้วรู้สึกว่ามีการ มืดแปดด้านนะคะ ลองดูว่า ในอดีตอ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเคย รับปากกับใครหรือให้คำสัตย์สาบานกับใครสาบานกับใครไว้แล้ว ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็ยังมีการติดตัว มาจาก ในอดีตชาติ ดังนั้นแล้วก็ลองถอนคำสาบานดูนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเนาะ communal living นะคะ ความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นนะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกได้ว่า ในชาติเนี้ย จากผลจากอดีตชาติของคุณนะคะ ส่งผลมาให้ว่าการอยู่อาศัยของคุณอาจจะอยู่แบบแออัด ขาดแคลนอาหารเครื่องดื่ม ของกินของใช้ชีวิตไม่ถูก ไม่สุขสบายนะคะ อยู่แบบ อัตคัด เนาะดังนั้นแล้วก็เลยทำให้เกี่ยว เกี่ยวกับว่าคุณก็เลยจะมีความรู้สึกว่าคุณขาดตลอดเวลา คุณอยากจะมีอะไรมาเติมเต็มตลอดเวลานะคะ อยากมีชีวิตที่สะดวกสบาย อยาก รีบทำงานหาเงินเพราะกลัวรู้สึกว่าคุณจะอดอยากทำให้ที่บ้านลำบากตัวคุณลำบากแบบนี้นะ จนบางที ผลจากอดีตอันเนี้ยมันทำให้คุณอะ ทำงานหนักแล้วอะ ขาดการพักผ่อนด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ บริหารจัดการ balance เวลา balance ชีวิตของคุณด้วย ความซื่อสัตย์สุจริตจริงๆจากใจนะคะ ว่าจริงๆแล้วในชีวิตนี้คุณขาดจริงหรือเปล่า ใช้ชีวิตแบบทำงานมากเกินกว่าที่จะมีความสุขส่วนตัวของตัวเองไหม หรือ คุณจริงๆแล้วคุณมีมากล้นแต่คุณ ยังไม่พร้อมที่คุณรู้สึก ว่าจะแบ่งปันให้ใครเพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังขาดอยู่นะคะ ผลจากอดีตตัวนี้มันก็เลยทำให้คุณแบบ รู้สึกว่าคุณควรที่จะ ถามใจตัวเองดูนะคะว่า ชีวิตคุณจริงๆตอนนี้มันรู้สึกขาดจริงไหมเนาะ ยังไงก็ในอดีตมันก็คือสิ่งที่เป็นอดีตนะคะ ปัจจุบันก็คือคุณสามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้และจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ขาดขนาดนั้นแล้วนะคะ มีอะไรที่รายล้อมมากตัวพอสมบูรณ์นะคะอ่ะเรามาดูกันว่ามีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอดีตติดตามมา เป็นท่านไหนนะคะ ของผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งและท่านอยากจะแนะนำอะไรผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งบ้างนะคะ ว้าว องค์พระแม่ลักษมีนะคะ ท่านบอกว่า แนะนำให้ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ กล้าที่จะ คิด คิดจะทำว่าตัวเองมีความสำเร็จได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณสามารถสำเร็จได้อย่างที่ใจคุณคิด นะคะ ดังนั้นแล้วลองบูชาองค์ท่านดูนะคะ ว้าว มีความเกี่ยวกับใบอียิปต์มาด้วยนะคะ ใบที่สองนะคะ เทพเจ้าไอซิสนะคะ ครูบาอาจารย์เป็นเทพเจ้าไอซิสก็ท่านต้องการบอกว่าให้คุณเนี่ย balance ชีวิตนะคะ ระหว่างงานและ ความเป็นส่วนตัวการมีชีวิต ที่มีความสุขของตัวเองนะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับบ้านของตัวเองนะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ มิสเตอร์กรีนแมนนะคะครูบาอาจารย์กรีนแมนนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ท่านก็บอกว่าให้คุณน่ะหลบเข้ามา พักผ่อนกับธรรมชาติบ้างนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณ มีความสุขมากขึ้น ดังนั้นแล้วผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งคะอย่างที่บอกนะ พอคุณรู้สึกขาดปุ๊บคุณก็จะทำงานหนัก เพื่อที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้คุณ fulfill ดังนั้นแล้วจริงๆ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกขาดหรืออะไรนะคะ ลอง ปรับใช้ดูนะคะ เพราะว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเนี่ยทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่ง มีความสุขมากๆนะคะ แล้วรู้เรื่องราวจากอดีตที่เกี่ยวข้องกันมาทำให้คุณเป็นแบบนี้แล้ว ก็ไปปรับใช้ให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นจากเดิม และยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลขสองนะคะ ว่าอดีตชาติของผู้ที่เลือกหมายเลขสองมีความเกี่ยวข้องกับ เรื่องอะไรนะคะ เรามาดูกัน ว้าว เกี่ยวกับ angel นะคะ แสดงว่าตัวคุณนะ ในตอนสมัยอดีตชาตินะคะ มีการติดต่อสื่อสารกับเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้า เหล่า guardian angel ของคุณ คุณจะมีความพิเศษ ในเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณธรรมชาติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนอ่อนโยน มีความใสซื่อบริสุทธิ์นะคะ จะทำให้เชื่อมต่อกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเหล่านี้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ผลจากการที่คุณติดต่อสื่อสารได้ในอดีตนี้ก็จะส่งผลมาถึงปัจจุบันของคุณด้วยทำให้คุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์มี สัมผัส อะไรที่ไวเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าใบต่อมาของคุณผู้ที่เลือกหมายเลขสองมีเรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติเรื่องอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ ว้าย พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวดานางฟ้าได้นะคะ มันก็จะมีการผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรัก เข้ามาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหน สังเกตดูสิคะว่าตัวคุณเนี่ย ในชาตินี้ในปัจจุบันนี้นะคะ คุณมักจะมีความ ผิดหวังในความรักที่ค่อนข้างบ่อย เพราะคุณมีความเชื่อว่า ความรักแท้ไม่มีจริงนะคะ อดีตที่เคยเจ็บปวด คุณก็เลยไม่กล้าที่จะมีความรักที่สวยงามนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยความเจ็บปวดในอดีตเกี่ยวกับการผิดหวังในเรื่องความรัก และเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ถูกทำร้ายมา จะทำให้คุณเกิดบาดแผลนะ ดังนั้นแล้วพอชาตินี้คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ได้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่คู่ควร คนที่มีคุณค่าเนาะ บางทีการผิดหวังในเรื่องความรักเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่เขาไม่เข้าใจคุณว่าคุณมีความสามารถพิเศษในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลติดต่อสื่อสารกับนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้พิทักษ์ของคุณแบบนี้นะ เลยทำให้ เขา รู้สึกว่าคุณแปลกแยกและเลยตีจากคุณไปนะคะ ดังนั้นแล้วในชาตินี้ของคุณนะ คุณสามารถมีความรักที่อุดมสมบูรณ์ได้นะคะ ด้วยตัวเองและเป็นในรูปแบบที่คุณต้องการได้นะคะ ใบต่อมานะคะ เป็นเกี่ยวกับ wisdom นะคะ ปัญญานะคะ คุณมีภูมิปัญญาพื้นฐานความรู้ของคุณอย่างที่บอกนะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสอง ดังนั้นแล้วคุณมีภูมิปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม และบริสุทธิ์มากๆ ติดตามตัวคุณมา คุณเป็นคนที่เก่งและคุณเป็นคนที่ฉลาด คุณสังเกตได้ว่าตัวคุณจะเป็นคนที่ เรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้ไวและเร็วมากๆนะคะ บางทีอ่ะ คุณน่ะไม่ต้องมีครูสอนหรือใครสอน แต่คุณก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวคุณเองนะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสอง ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นความฉลาด เป็นความสามารถ เป็น skill ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่ เกิดเลยก็ว่าได้ และเป็นเรื่องที่ติดตามมาตั้งแต่อดีตชาติด้วยเลยนะคะ เมื่อพอคุณมีภูมิปัญญา มีความฉลาดหลักแหลมมากขึ้นเนี่ย บางทีการที่คุณแบบเรียนรู้อะไรที่มันไปไวกว่าคนอื่น ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแปลกแยกเนาะ ดังนั้นแล้วก็ ขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าตัวคุณน่ะไม่ได้เป็นคนที่แปลกแยกนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ของคุณที่ติดตามมาตั้งแต่อดีตชาติ ของคุณเองเนาะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ภูมิใจและใช้พรสวรรค์ที่มีของคุณในทุกๆเรื่อง ที่ไม่เหมือนคนอื่นอันเนี้ยให้เกิดประโยชน์และช่วยเหลือคน ให้มีความสุขจะดีกว่า ภูมิใจนะคะ ว่าตัวคุณ เก่งในแบบที่คุณเป็น เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาจากความที่คุณสะสมอุตสาหะมานะคะ เรามาดูกันว่าผู้ที่เลือกหมายเลขสองนะ มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดติดตัวท่านมาจากอดีต และต้องการแนะนำอะไรผู้ที่เลือกหมายเลขสองกันบ้างนะคะ ว้าว อันนี้ บาบาจินะคะ ครูบาบาจินะคะ อาจารย์บาบาจิเกี่ยวกับโยคะนะ ท่านก็จะบอกว่าให้คุณนะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสองหมั่นออกกำลังกายบ้างนะคะ ทำอะไรที่มีสมาธิ เนาะ การเล่นโยคะคุณจะต้องฝึกสมาธิและความอ่อนตัว ดังนั้นแล้วก็คือท่านจะบอกคุณว่าให้คุณ สัมผัสความอ่อนโยน ความอ่อนน้อม ความยืดหยุ่นในตัวคุณเอง มีสมาธิในการที่จะทำอะไรนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสอง ตั้งสติก่อน แล้วคุณจะทำอะไรได้ทุกอย่างนะคะ ไปต่อมานะคะจะเป็น Archangel Michael นะคะ หรือ Archangel Michael นะคะ ก็บอกว่า คุณ สามารถ ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองเห็นไหม เพราะคุณน่ะมีปัญญา มี wisdom ของคุณในแบบของคุณนะ และเหล่านางฟ้าเทวดานะคะ ท่านก็มาย้ำนะ เนี่ยเป็น Angel นะคะ เทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านก็มาย้ำเตือนคุณนะคะ ว่าคุณน่ะ สามารถสื่อสารกับท่านได้ดังนั้นแล้ว เมื่อคุณมีสมาธินะคะ คุณจะสามารถฟังจิตใจหรือฟังเสียงที่เหล่า Archangel ทั้งหลายต้องการที่จะบอกสื่อภูมิปัญญาของคุณ ให้คุณรู้ในสิ่งที่คุณต้องการหาทางออกและทางแก้ไขดังนั้นแล้วขอให้พลังของ Archangel Michael หรือ Archangel Michael องค์นี้ช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ Peace Offer นะคะ ผู้หญิง ชุดขาวนะคะ กับ ควายสีขาวเนาะก็คือจะเป็นตำนานของทาง จำไม่ได้ว่าทางไหนนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ Peace Offer นะคะ ขอให้อดทนนะ ในเรื่องที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ ขอให้เชื่อมั่นว่าความดีของคุณที่คุณทำต่อไป ออกไปสู่ภายนอกให้คนอื่นได้รับรู้เนี่ย เกิดประโยชน์ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำและรังสรรค์ให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นทำให้เขาหลุดพ้น จากปัญหาความทุกข์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ได้นี้ เป็นไปด้วยความรักและความรักจะกลับมาหาตัวคุณ ตามแบบที่คุณส่งออกไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลขสองมีความสุขมากๆนะคะ เรียนรู้ skill จากอดีตของตัวเองรู้แล้วว่าอดีตของตัวเองเคยเกี่ยวข้องกับอะไรมา ก็นำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์และ มีความสุข กับ ในปัจจุบัน และส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้ที่พบเห็นเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลขสามนะคะ ว่าผู้ที่เลือกหมายเลขสามมีอดีตชาติเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกัน ชะดา ว้าว ผู้ที่เลือกหมายเลขสามคะ คุณมีความเกี่ยวข้องกับ เหล่าศิลปิน ศิลปะทั้งหลายนะ ที่คุณเคย ได้ทำมาจากอดีตนะคะ ทั้งนี้สังเกตตัวเองได้ว่านะคะ คุณจะมีความสามารถในเรื่องเกี่ยวกับศิลปะ การวาดรูป การร้องเพลง การเต้นรำ ความสนุกสนานรื่นเริงนะคะ ทำให้คุณน่ะมีความสนุกสดใสในแบบที่คุณ เป็นตัวของตัวเองอย่างมีความสุข ทั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ จากอดีตชาติที่คุณเคย มีมาในเรื่องเกี่ยวกับด้านนี้นะ ลองสังเกตตัวคุณเองนะคะ ว่าอดีต ว่าอดีตของคุณในเด็กๆสมัยเด็กๆของคุณเนี่ย คุณเคยไหมที่จะยุ่งเกี่ยวกับ แต่มีพรสวรรค์ในด้านศิลปะศิลปินของคุณมาตลอดนะคะ แล้วตอนตอนเนี้ยคุณก็ยังไม่สามารถทิ้งความสามารถด้านศิลปะศิลปินของคุณตรงนี้ได้เนาะ ไม่จำเป็นที่ว่าเรียกได้ว่าความสวยความงามทุกอย่างหรือ เรื่องการร้องเพลง skill ด้านศิลปะทั้งหลายเนี่ยคุณไม่ต้องฝึกเยอะ คุณก็มีเลยนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสามคุณ เรียนรู้แป๊บเดียวคุณเป็นเลยแบบนี้นะทำให้คุณแบบ เก่ง ในเรื่อง พรสวรรค์ในเรื่องเกี่ยวกับการ entertain ด้วยนะคะ ความโรแมนติกและมีอารมณ์ศิลปินที่ค่อนข้างสูง มีความคิดสร้างสรรค์ติดตามมาด้วยนะคะ ต่อมา เรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติที่สองของคุณก็คือคู่สมรสนะคะ การแต่งงานของคุณนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าผู้ที่เลือกหมายเลขสามคุณจะ ไม่มีคู่นะคะ ดังนั้นแล้วคุณเคยแต่งงานมาก่อนนะคะ แล้วคุณก็เคยเจอ คู่แท้ของคุณในอดีตด้วย หากชาตินี้คุณยังไม่เจอนะคะ แสดงว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะยังมีความรู้สึกผูกพัน กับคู่ในอดีตชาติของคุณนะ แล้วจิตวิญญาณของคุณยังไม่เจอกันนะคะ ยังรอคอยคนที่ใช่คนที่เป็นคู่ของคุณอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะ หากคุณมีความรู้สึกว่า คุณโดดเดี่ยว คุณ รู้สึกว่าชาตินี้คุณ เหงาจังเลย ไม่น่าจะมีคู่แล้วแบบนี้นะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ลองเรียกหา คู่แท้ของคุณนะคะ มีศรัทธาว่าความรักแท้มีจริง แล้วเดี๋ยวคู่ในอดีตชาติของคุณจะส่งผลกลับมาหาคุณเองนะคะ ลองดูนะ ใครก็ตามที่มีความสัมพันธ์ในรูปแบบโรแมนติก หรือความรู้สึกดีมาส่งเสริมซึ่งกันและกัน สุดท้ายแล้วตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกได้ว่า คุณจะ เลือกความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ไหม จะเลือกเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณไหมนะคะ และอดีตชาติที่เกี่ยวคุณเกี่ยวข้องอีกใบหนึ่งเป็นใบสุดท้ายของผู้ที่เลือกหมายเลขสามคือ Medicine Man or Woman นะคะ แสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นหมอยามาก่อนนะ หมอยาการรักษาไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเป็น เหมือนดูทองเอกหมอยาท่าฉลงเนาะ คุณอาจจะเคยเป็นหมอยาในสมัยโบราณ เป็นหมอที่ดูแลรักษาคนไข้คนป่วยด้วยใจที่บริสุทธิ์ เป็นศิลปินแล้วนะคะ ยังมีความเป็น ศิลปะทางการแพทย์ด้วยนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาและความใจบุญของคุณ ไม่แน่หรอกคู่ของคุณก็อาจจะเป็นคนที่เจอกันจากการรักษาตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นหมอแบบเดียวกัน หรือ เป็นคนไข้ที่เข้ามารักษามารับการรักษาจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทั้งนี้คุณอาจจะเคยเป็น เรียกว่าอะไร ถ้าเป็น ทาง ทางต่างจังหวัดเขาก็จะเรียก ผู้ที่ เรียกว่าหมอชาวบ้านเนาะ ผู้ที่ดูแลเรื่องความฝันด้วยนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลขสาม ดังนั้นแล้วเนี่ย คุณจะมีความสามารถในการเยียวยารักษาด้วยตัวคุณเองอยู่นะคะ เป็นพรสวรรค์ในอดีตชาติที่ติดตามตัวคุณมานะ ก็ขอให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าเป็นคนที่ชอบเรียนปรุงยาไหม หรือคิดค้นสูตรต่างๆไหม นะคะ ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ชาตินี้ของคุณอาจจะเกิดมาเป็นเภสัชก็ได้นะ เป็นไปได้นะคะ การเกี่ยวข้องกับการแพทย์การเยียวยารักษาคนคุณสามารถทำได้นะ เรามาดูกันว่า ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ติดตามตัวคุณมาจากอดีตและ ตอนนี้ต้องการบอกอะไรกับคุณบ้าง ผู้ที่เลือกหมายเลขสามคะ เรามาดูกัน ท่านบอกกันนะคะว่าเทพ อามาเทราสุนะคะ เป็นท่านจะบอกว่า เป็นเทพของชาวญี่ปุ่นนะ ท่านจะบอกว่าให้คุณออกมาจาก ความกลัวที่คุณรู้สึกว่าปิดกั้นตัวเองได้แล้วนะคะ อย่าหลงเชื่อคำคนอื่น ให้มากนักว่าคุณเป็นคนแบบนั้น คุณเป็นคนแบบนี้ สุดท้ายแล้วนะคะ หันมามองความจริง ดูตัวเองในความเป็นจริง ว่าจริงๆแล้วตัวคุณน่ะเป็นคนยังไง อย่าหลงเชื่อคำพูดคนอื่นก่อนที่จะเห็นตัวเองด้วยความแท้จริง ย่อมรู้ตัวความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย และตัวคุณเป็นแบบไหน ตัวคุณย่อมรู้ดีที่สุดนะคะ ใบต่อมานะคะ เป็นองค์เทพเจ้ารูนะคะ ท่านบอกว่าความวิริยะของคุณนะ ให้อดทนวิริยะอุตสาหะทำให้เต็มที่นะคะ แล้ว สิ่งที่คุณต้องการจะสำเร็จผล ไม่มีอะไรที่มาได้ง่ายๆนะ ต้องใช้ความวิริยะของคุณในการพยายามทั้งนั้นนะคะ ใบสุดท้ายของครูบาอาจารย์ท่านนี้ คือ spiritual or attraction นะคะ ขอให้ฟังเสียงสัญชาตญาณ แล้วก็จิตวิญญาณของตัวเองนะคะ ดูสัญชาตญาณของตัวเองให้ดีนะคะ เป็นองค์ อาจารย์เมลคีเชเดกนะคะ ดังนั้นแล้วลองไปหาศึกษาประวัติท่านดูนะคะ ใช้จิตวิญญาณของคุณและฟังเสียงสัญญาณเตือนที่นำทาง ให้คุณประสบความสำเร็จในผู้ที่เลือกหมายเลขสาม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ อย่างที่บอกนะ คุณมีจิตวิญญาณที่ดีนะคะ ใช้ความเป็นนี่เห็นไหม จิตวิญญาณก็เหมือนกับความฝันนะคะ บางทีก็โชคลางนะ มาในรูปแบบต่างๆที่ต่างกันนะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลขสามมีความสุข รู้อดีตของตัวเองที่เกี่ยวข้องแล้วก็ขอให้นำปรับ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ และมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น มั่นคงมากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ